คลิปนี้พามาส่องเรื่องราวทั่วไปค่ะที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะพูดถึงโคเชล่านี่คือรูปภาพนะคะเพื่อนนิโคลัสไปให้กำลังใจน้องลิซ่าแต่ว่าอันนี้ออกมาจากแฟนสาวของคุณนิโคลัสนะคะไปให้กำลังใจน้องลิซ่าหลัง stage อ่าเพื่อนนิโคลัสก็คืออยู่จนไปหาน้องลิซ่าหลัง stage เลยค่ะน่ารักมากซึ่งแฟนสาวของพี่นิโคลัสนะคะได้มีการอัปเดต ไอ จี แล้วก็บอกว่าพา alter ego ของฉันไปที่ทะเลทรายเพื่อพบกับสาวของเราลิซ่าโดยแฟนของพี่นิโคลัสมีชื่อว่าจัสลินน่ารักมากค่ะและล่าสุดเพื่อนเมาส์พีนะคะก็ยังไม่ move on จากโคเชล่านะคะได้มีการแชร์ story ไอ จี ของ Rockstar Lisa ของเราค่ะต่อมาค่ะน้องลิซ่ากับทีมแดนเซอร์นะคะก็ได้โพสต์ขอบคุณน้องลิซ่าถ่ายภาพด้วยกันสุดน่ารักอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ในด้านการเต้นมากๆเลยล่ะต่อมาค่ะน้องลิซ่านะคะก็ยังได้ถ่ายภาพกับก่อนหน้านี้แอดไม่ทราบชื่อพี่เขานะคะแต่ว่าสำหรับ moment นี้ก็ได้ทราบมาแล้วดูเหมือนว่าพี่เขาจะเป็นทีมนะคะของน้องลิซ่านั่นเองค่ะโดยมีชื่อว่าเจสันวอนลีค่ะเจสันวอนลีหน้า bio ของพี่เขามีการแนะนำตัวเอาไว้ว่าเป็นศิลปินนั่นเองนะคะแต่ว่าแอดไปดูรูปภาพอะไรแบบนี้พี่เขาเหมือนว่าจะเป็นนายแบบด้วยนะมา support น้องลิซ่าอันนี้คือรู้เท่านี้นะคะถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมจากนี้นะคะก็มาเมาส์มอยกันหน่อยคือไปหาน้องลิซ่าหลัง stage แล้วก็มีการถ่ายรูปภาพน้องลิซ่าขณะที่มี moment ด้วยการชมคอนเสิร์ตนั่นเองนะแต่เท่าที่ไปดูก็คือเป็นนายแบบให้กับหลายแบรนด์เลยนะคะเนี่ยพาไปสองเว็บไซต์ที่จะมีการลงเกี่ยวกับนายแบบรูปภาพนายแบบนะที่เป็นเอเจนซี่ก็ปรากฏว่ามีพี่เขาจริงๆนะคะถ่ายแบบให้กับหลากหลายแบรนด์แล้วก็ไปส่อง ไอ จี ก็มีการถ่ายแบบให้กับหลากหลายแบรนด์แอดขออนุญาตใช้คำว่าเป็นนายแบบได้ไหมแม่อัพเป็นศิลปินนายแบบแล้วกันนะคะมา support น้องลิซ่าด้วยค่ะน่ารักมากมายดังนั้นค่ะเบื้องหลังไม่รู้ว่าน้องลิซ่ามีเพื่อนกี่คนแต่ว่ามีเพื่อนเยอะค่ะและพี่ท่านนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเอาถือว่าเป็นกัลยาณมิตรค่ะไปให้กำลังใจน้องลิซ่าหลัง stage ด้วยแต่ว่าพี่เขามีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับค่ายลาวหรือเปล่าอันนี้แอดไม่แน่ใจนะแม่แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยได้นำเสนอแอดบอกว่าเป็นทีมลิซ่านะคะเพราะว่า support น้องลิซ่าหลังเวทีเอาเป็นว่าทีมลิซ่านั่นเองนะอ่ะหนึ่งในทีมแล้วกันค่ะต่อมาค่ะนี่คือทีมของน้องลิซ่านะคะทีม support น้องลิซ่าแอดไม่แน่ใจว่าใครบ้างแต่ว่าก็มีหมามีนะคะแล้วก็ได้ถ่ายภาพกับน้องลิซ่าหลัง stage ทุกคนมีบงดาวอยู่ในมือค่ะแล้วก็มาเชียร์น้องลิซ่าน่ารักมากมายถ้าไม่ทราบรายชื่อต้องกราบขออภัยด้วยนะคะว่าแต่ว่าหมามีของเราโอ้แบบว่าดูวัยรุ่นมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบกลมกลืนสุดๆเลยจ้าพูดถึงโคเชล่าค่ะเอ็นดูความ support ของเพื่อนเควินค่ะก็มาหาน้องลิซ่านะคะมาให้กำลังใจเพื่อนด้วยและดูสนุกสนานและก็ enjoy สุดๆไปเลยเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทน้องลิซ่าไปให้กำลังใจหน้าเวทีค่ะวิ่งเป็นสิบไมล์นะคะเพื่อมาจองที่ข้างหน้าดู stage เควิน support น้องลิซ่าทุกงาน cute สุดๆค่ะต่อมาค่ะพี่ท่านนี้นะคะพี่เขาเนี่ยค่ะก็มีการไปดูโคเชล่าของศิลปินหลายคนมากพอดูจบหลายคนพูดถึงศิลปินที่ทำโชว์ได้ประทับใจหลังจากไปดูโชว์มาซึ่งพี่เขาก็ดูเหมือนว่าหลายๆคนจะชอบการเปลี่ยนชุดในโชว์นะคะคือจะวัดความปังนี่นะคะก็ต้องยกให้คนที่เขาไปดูในงานทั้งไทยและก็เทศนะคะคนที่ไปดูหน้างานและก็หน้าจอเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยจริงๆไม่ได้มานั่งสะกดจิตเองลิซ่าเก่งมากๆโดยรอบนี้พี่เขาให้น้องลิซ่าแป ดจุดห้าส่วนสิบเลยนะอาเริดเวอร์พี่ท่านนี้ก็ไปชมน้องลิซ่าค่ะไม่อ่อมเลยนะคะเนี่ยส่วนพี่ท่านนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะคือพี่ท่านนี้เขาตั้งใจมาดูเลดี้กาก้ากับน้องลิซ่าแต่ว่าเวทีมันห่างกันคนละทวีปค่ะวิ่งเท้าบวมเลยแล้วก็จัดเวลาเดียวกันกับลิซ่าแต่อยากเป็น rockstar นะคะก็เลยเดินนะคะแถมวิ่งข้ามทะเลทรายมาหาน้องลิซ่าแล้วก็บอกว่าลิซ่ารอฉันด้วยแล้วก็ Born Again อีกครั้งพี่เขาอะค่ะปลื้มมากๆตอนที่น้องลิซ่าทำการแสดงน้ำตาไหลกันเลยนะคะปลื้มมากๆน่ารักมากแต่งตัวจะเต็มที่จริงซาร่านี่ก็คือเต็นท์ใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ยแค่พื้นที่ในเต็นท์ก็กว้างขนาดนี้นะคะแค่คนยืนเนี่ยก็ล้นไปถึงเนินข้างๆแล้วนี่คนไม่เฉียดแสนเลยเหรอลิซ่าและก็ทีมสุดยอดมากๆเลยนะ
น่ารักมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มา support น้องลิซ่าค่ะ เป็น moment น่ารักเก็บมาฝาก ส่วนมากคลิปนี้ก็จะเป็น moment เกี่ยวกับโคเชล่าค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ